สังเกตทุกคนมันเผาแรงมากเมื่อกี้ เผาแรงมากมากยืนเฉยๆเลือดก็ลดได้นะ โอ้โหเผาโคตรอย่างแรงนะทุกคน ปิ้วนะ นี่ stun เรียบร้อย stun อีกแล้วทุกคนคือไม่ได้เล่นนะคะฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะสู่ช่อง Just Jay กับเกม Black Clover Rise of Wizard King นะคะหรือว่าเกม Black Clover Mobile กันเองค่ะ วันนี้นะคะก็เดี๋ยวมาทำคอนเทนต์ต่อจากเมื่อวานเนาะเพราะว่าเมื่อวานนะคะเจทำคอนเทนต์สายฟรีใช่ไหมว่าต้องเปิดตัวไหนแล้วก็รู้สึกว่าจะมีหลายๆคนเนี่ยสนใจนะคะในทีมแบบเผาไหม้เนาะเพราะว่าเจพูดไปว่า ถ้าคุณไม่ได้เล่นทีมเผาไหม้ไม่ต้องเอาตัวนี้ไม่ต้องเอาตัวนั้นไม่ต้องเอาตัวโน้นนะคะ แล้วก็เน้นเฉพาะตัวที่แบบใช้ได้ยาวจริงๆ มาแนะนำให้เพื่อนๆสายฟรีเนาะแต่ก็ไม่วายนะคะ มีคนสังเกตเห็นว่า เอ๊ะ แล้วตัวนี้มันไม่ดีหรอ แล้วตัวนี้มันไม่แรงหรอทำไมไม่บอกให้เอานะคะ วันนี้ก็เลยเดี๋ยวมา test นะคะ ขอตั้งชื่อทีมนี้นะคะว่าทีมรถดับเพลิงนะคะ เพราะว่าจะเป็นทีมเผาไหม้ stun นั่นเองค่ะ ซึ่งทีมที่เจจัดมาเนี่ยบอกเลยว่า combo แบบปวดหัวมากนะ โคตรปวดหัวนะคะ เพราะว่าเผาไหม้แล้วก็ stun แล้วก็เผาไหม้แล้วก็ stun เหมาะกับทีมที่แบบทีมยื้อฝั่งตรงข้ามมีแท้งอะไรเงี้ย คือแบบโอ้โหเผาไหม้กันสะใจมากนะ ทุกคนอยากรู้แล้วนะคะ ว่ามันคือทีมไหนตัวไหนเนี่ยก็ไปดูกันเลย Richman Shop โนหนึ่งเรื่องการเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้กับเกม Black Clover Mobile เติมง่ายในราคาแสนถูกสุดคุ้มยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ เติมก่อนค่อยจ่ายก็ได้นะ เพราะมีบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย เติมในเว็บก็ได้ เติมในไลน์ก็ดี เติมถูกเติมง่ายเติมไวบริการ 24 ชั่วโมงพร้อมแล้วต้อง Richman Shop ไอเรามันก็คนดวงไม่ดี จะสุ่มกาชาทั้งที ดวงก็ไม่มา แต่ไม่เป็นไร เพราะตอนนี้เรามี Starbucks เว็บซื้อขาย ID เกม Black Clover และ ID เกมอื่นๆ อีกมากมาย มีทั้ง ID พร้อมเล่น ID ดองเพชร ID บ้านโต สามารถเข้ามาเช็คสินค้าได้เลย ไม่ว่าจะเป็น ID ที่มีโนเอลบึ้มบึ้มสีดาวแบบนี้ หรือ ID ทีมฟ้าครบเซตเอาไว้ฟาร์มด่านอุปกรณ์ ID ไลอาและลิส2ดาวก็มีนะ หรือใครหา ID ดองเพชรบึ้มบึ้มแบ็คคริสตันเกือบหมื่นเพชรก็มีเหมือนกัน ซื้อขายง่ายปลอดภัย 100%ต้อง Starbucks นี่นะคะก็คือทีมที่เจจัดไว้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาอธิบายหลักการคร่าวๆกันก่อนว่าทำไมถึงบอกว่ามันเป็นทีมเผาไหม้ stun เนาะอย่างที่ทุกคนรู้กันเลยนะคะว่าฟาน่ากับแมกนาเนี่ยสองตัวนี้มันเป็นตัวเผานะคะ แล้วก็จริงๆแมกนาเนี่ยมันมีสถานะ stun เข้ามาด้วยนะ ซึ่งฟาน่าเนี่ยเอามาให้ติดเผาไหม้นะคะ ส่วนแมกนาเนี่ยคือติดเผาไหม้แล้วตี ถ้า1เนี่ยมันจะติด stun เนาะแล้วแม่มดกับยามิเอามาทำไมนะคะ แม่มดอย่างที่รู้ๆกันเลยนะว่ามันมี 3 สถานะในตัวเดียวนะคะ ก็คือ 1 เลือดไหล 2 พิษ 3 ไฟไหม้นั่นเองค่ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับยามิเขียวใช่ไหมยามิตัวล่าสุดนะคะ ก็ยามิตัวล่าสุด skill 2 มันนะคะ ถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดเลือดไหลเขาจะทำการ stun ทันทีนะคะ เท่ากับตอนนี้นะคะ ทีมเรามีเผาไหม้ถึง 3 ตัวนะ แล้วก็มีตัวที่ stun ได้ 2 ตัวนั่นเองคือในส่วนของยามินะคะกับแมกนานั่นเองทุกคนอาจจะแบบงงๆว่าเอ๊ะมันจะเล่นสไตล์ไหน เดี๋ยวเจ ลองไป test ให้ดูถือว่าเป็น showcase แบบขำๆสนุกๆแล้วกันเนาะว่าทีมนี้เนี่ยมันเล่นประมาณไหน จัด combo ประมาณไหนนั่นเองอะมาทุกคนคืออย่างที่ทุกคนรู้เนาะว่าไอสถานะเผาไหม้เนี่ยมันจะลด 5%นะคะจาก Max HP เนาะก็คือเผาไปเรื่อยๆ แล้วก็ลดไปเรื่อยๆนะเหมาะกับตัวที่เลือดเยอะๆนะคะแบบทีมถึกๆอย่างเงี้ยตัวแท้งๆเนี่ยโอ้โห เผากันสะใจมากเลยนะ ยิ่งทีมฝั่งตรงข้ามยื้อเท่าไหร่ฝั่งเราก็ยิ่งได้เปรียบมากเท่านั้นนั่นเองมาเริ่มกันที่แมกนานะคะคือแมกนาเนี่ยจุดเด่นของเขาคือ เป็นตัวตีเดี่ยวที่ค่อนข้างแรงมากๆนะคะ แล้วก็ถ้าใช้ skill 3 หรือ skill special ตีฝั่งตรงข้ามตายเนี่ย ก็จะได้ตีเพิ่มหรือได้ turn เพิ่มนั่นเอง เดี๋ยวเจ test ให้ดูว่ามันเป็นแบบไหนเนาะ เดี๋ยวจะเล็งไปที่ฟ้าหน้าแล้วกันเหมือนฝั่งตรงข้ามก็เหมือนจะเล่นทีมเผาไหม้นะ เผาไหม้ speed นะคะ มีเจาะเกราะอันนี้คือแรงมากนะ แต่เราตีตายก่อนนะคะแมกนาเราโหดนะ แล้วก็ได้ turn เพิ่มอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งจะตี skill 1ไปนะคะ จัดที่นี่ละกัน โอ้โห ติดเผาไหม้แล้วนะคะ แล้วก็ติด stun ด้วยนะคะ เพราะว่ามันติดมีเผาไหม้อยู่แล้วเนาะ พอตีไปปุ๊บมัน stun เลยนะคะ นี่คือ stun หนึ่งรอบของเรานะ และ stun รอบที่ 2 ของเรานะคะ จะมากับยามินั่นเอง ซึ่งเจจะใช้เป็น skill 2 ตรงนี้นะคะ เพราะว่าได้สถานะยาพิษนะคะ หรือว่าติดพิษนะ เลือดไหลเผาไหม้นั่นเอง โอ้โห แม่มดนี่แบบหลายสถานะหลาย debuff มากนะคะ นี่ฝั่งตรงข้ามคือแบบทุกคนสังเกตเห็นนะ เลือดมันจะลดแบบเป็นแบบคืบเป็นคืบเป็นคืบเลยนะ เวลาเผาทีนึงนะคะ แบบ turn ผ่านไปปุ๊บมันก็โดนเผาหนึ่ง turn ผ่านไปปุ๊บมันก็โดนเผาฝั่งตรงข้ามเนี่ยโดนเผาค่อนข้างแรงนะ แล้วก็ตอนนี้คือทุกคนติดเผาไหม้นะคะ ถ้าเจใช้ skill ไปปุ๊บ มันจะ stun อีกรอบนะ ซึ่งเจจะจัดการไปที่ตัวชาลอตเช่นเดิมนะคะ เพราะว่ามันจะได้กางเกราะไม่ได้ ปิ้วนะ นี่ stun เรียบร้อย stun อีกแล้วทุกคนคือไม่ได้เล่นนะคะ แต่ว่าเจก็งงว่าทำไมยามิเจไม่ได้เล่นเหมือนกัน <laughs> ฝั่งตรงข้ามไม่ได้เล่น ฝั่งเราก็ไม่ได้เล่นเหมือนกันนะคะ ยามิเราโดนข้าม turn นะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม เมื่อกี้ไม่ทันสังเกตนะ แล้วก็นี่ฟาน่าระเบิดเผาไหม้นะคะ150,000เมื่อกี้แล้วยามิ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ้าฝั่งตรงข้ามนะติดเลือดไหลนะ มันจะ stun ใน skill ที่ 2 นั่นเองเดี๋ยวเจยกตัวอย่างให้ดูแบบนี้ ปิ้วไปนะเรียบร้อยฮะโอ้โหตายเลยไม่ได้เห็น ซึ่งฝั่งตรงข้ามทุกคนดูเสีย turn รัวๆนะ คือไม่ได้กางเกราะเลยนะคะ ในส่วนของชาลอตเนาะซึ่งชาลอตตัวเนี้ยถ้ามันกางเกราะมันจะปวดมากนะคะ แต่ว่าไม่ทันกางนะคะ เพราะว่าเรา stun เขารัวมากๆนะ แต่ว่ามันจะไปเสียเปรียบในทีมที่มีเจ้าตัวอาสตาเนาะเพราะอาสตาร่างปีศาจนะคะ มันกาง debuff immunity ได้นั่นเองเนาะอ่ะตีไปแบบนี้จบเกมไปแล้วนะคะ อย่างรวดเร็วนะฝั่งตรงข้ามคือแบบติด stun มึนงงรัวๆยิ่งถ้ายามิมันได้ตีนะ แล้วฝั่งตรงข้ามติด stun นะ ก็คือฝั่งตรงข้ามไม่ได้เล่นเลยทุกคน นี่เดี๋ยวดู damage รวมกันหน่อยนะคะ โอ้โห นี่เลยนะคะ ตัว damage ตัวที่1นะคะแมกนา damage ตัวที่2นะฟาน่านะคะ แล้วก็ยามิ งงๆเหมือนกันว่าทำไมไม่ได้เล่นนะคะ เดี๋ยวไปดูทีมถัดไปดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเนาะ ถัดมานะคะ เจขอลองกับตี้นี้ดูบ้างนะคะ ตี้นี้น่าจะเป็นตี้เขาเรียกอะไร meta ปัจจุบันเนาะเดี๋ยว meta นะคะ มาเจอทีมรถดับเพลิงกันหน่อยนะคะเออ meta กับรถดับเพลิงกันจะชนะนะคะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้นะคะแอสตามันมากับแม่มดเนี่ยมันโหดนะคะ แล้วก็มีส่วนของแท้งตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็โนเอลก็กลางเกาะ เดี๋ยวจะมาลุ้นดูนะคะ ว่าตี้นี้เราจะตีแตกไหมอะมาทุกคนหวังว่าทีมนี้เราจะสามารถโชว์ stun ได้นะ จริงๆนะคะ ฟาน่าแม่มังกรถามคนถามเยอะมากมันเก่งไหมมันไม่เก่งหรอทำไมบอกไม่ให้เอามันนะคะ มันเก่งนะคะ แต่ว่าข้อเสียมันคือมันต้องปั้นเยอะนิดนึงนะ มันต้องปลด 2 ดาวนะคะ แล้วก็ skill เนี่ยก็ต้องมีการอัพค่อนข้างเยอะคืออัพ5 stat นะคะ อัพ5เลเวลเนาะเพราะไม่งั้นมันจะไม่ได้ในส่วนของ damage เพิ่มเติมที่แรงขนาดนั้น คือถ้าเอามาปุ๊บไม่มีทรัพยากรปั้นมันจะไม่เก่งนะคะ ก็คล้ายๆกับตัวอื่นนั่นแหละ แต่ตัวนี้ก็คือมันต้องปั้นเยอะหน่อยทั้งปลดดาว 2 ดาวนะคะ2ดาว 5 ดาวเนี่ย 5 ดาวก็คือมีการเหมือน immunity สักอย่างหนึ่งนะ debuff immunity เนาะ แล้วก็จริงๆนะคะ ถ้าใช้ stat 2นะคะ stat 2มันจะได้ตัว buff แม่มังกรมาเนาะ ถ้ามัน stat ครบ 5 นะคะ มันจะตี ulti โคตรแรงนะ แต่ว่าในการเล่นจริงนะคะ จะรู้สึกว่าไม่มีใครไปรอมัน stat ครบ 5 แล้วค่อย ulti หรอก เพราะว่ามันยืนไม่ไหวนะคะ มันตายก่อน ก็เลยหลายๆคนก็จะใช้ ultimate ไปก่อนเลย ยัดหน้าฝั่งตรงข้ามไปก่อนนะ แบบนี้เลยนะ บูม 240,000นะ โนเอลดับนะ ดับเรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของแมกนาก็ใช้ ultimate ก่อนเลยนะคะ ตีเดี่ยวโคตรแรงนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยตอนนี้คือด้วยความที่เขาใส่แอตตามาอย่างที่เจบอกเนาะ ทีมนี้มันจะแพ้ทางตัวที่มีเหมือนกับกัน CC นะคะ หรือว่าพวก debuff immunity นะคะ เพราะมันจะใส่ stun ไม่ได้นั่นเอง ซึ่งแอตตาเนี่ยมีสถานะตัวนี้ไว้ทุกคน ดังนั้นตี้เนี้ยทำไมเจบอกว่าไม่ให้ตัวเผาไหม้ใช่ไหม เพราะว่าสุดท้ายมันใช้ไม่ได้ยาวนะทุกคน สุดท้ายมันจะเจอแอตตานะ แล้วทุกคนเนี่ยน่าจะจ้องที่จะเปิดแอตตากันอยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่แนะนำถ้าใครไม่มีทรัพยากรมากพอก็ไม่ต้องเปิด 2 ตัวนี้นะคะ เออสำหรับสายฟรีเนาะอย่างที่เจแนะนำไปคลิปที่แล้ว ใครยังไม่ดูก็ไปย้อนดูกันได้นะว่าตัวไหนเนี่ยน่าเปิดบ้างนะอ่ะแต่ใครที่มีทรัพยากรอยากเล่นมันๆอยากเล่นหลายสายอยากเผาไหม้ด้วย อยากจะเล่น stun ด้วย อยากจะเล่นทุกสาย อยากจะมีทุกตี้อะไรเงี้ยก็จัดมาแบบนี้ก็ได้นะคะ มันก็สนุกดีนะอ่ะยามิตรงนี้ฝั่งตรงข้ามยังไม่ติดเลือดไหลเราฟันธรรมดาไปก่อน ชึบชับชึบชับโอ้ยแล้วก็แม่มดนะคะ ใส่ CC ไปแบบเต็มที่เลยนะสังเกตทุกคนมันเผาแรงมากเมื่อกี้ เผาแรงมากมากปั่นทีเราตายนะคะ เราแตกเลย จังหวะนี้ไม่เป็นไร มาเอาให้รู้นะคะ ว่ามันแพ้ทีมแบบไหนนะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเหมือนจะอีกนิดนึงเนี่ยคือโดนเราเผาตายได้เลยนะ เลือดมันเหลือแบบกระปิ้งเดียวนะคะ คือถ้าเรายืนได้นานอีกนิดนึงเนี่ย ถ้าเราใส่แท้งมาหรืออะไรเงี้ย หรือว่าใส่เป็นสาย speed ให้มันได้เปิดก่อนทั้งทีมเนี่ย ดูทรงก็น่าจะเอาชนะแอตตาได้นะ โดยเฉพาะแอตตามันเป็นตัวที่เลือดเยอะเนาะ เวลามันโดนลดทีนะคะ มันลดแบบลดเป็นแบบเป็นคืบเลยนะ เป็นศอกเลยนะคะ แบบวืบวืบวืบหายทีนี่สะใจมากนะสำหรับ DPS ของเรานะคะที่ 1 ได้เป็นฟาน่าเนาะ เป็น MVP ไปทำ damage ไปที่ 200,000 กว่าๆนั่นเอง ถัดมานะคะ เดี๋ยวมาดูตี้นี้กันบ้างนะ มีโนเอล มีจักรพรรดินะคะ มีราเดส แล้วก็มีในส่วนของชาลอตเนาะ มาดูว่าตี้นี้เนี่ยเราจะสามารถทำ stun เผาไหม้ได้ดีขนาดไหนนะ มาเปิดมานะคะ ก็โดนเผากันทั่วหน้าเลยนะ แล้วฝั่งตรงข้ามกลางเกาะนะฮะ โอ้โห เขา speed เร็วกว่า แต่จริงๆทีมเราก็สามารถถอดDPS ออกได้ตัวหนึ่ง แล้วก็ใส่ในส่วนของ support นะ ที่เป็น speed ก็ได้ หรือจะเป็นแทงก็ได้นะสำหรับทีมเรา แต่ไม่นะ เราจะเล่น damage ล้วนแบบนี้เลย ตู้มระเบิดเผาไหม้ไป160,000ฝั่งตรงข้ามถ้ากางเกาะไม่ทันเมื่อกี้มีหงายเงือบกันเหมือนกันนะ แล้วเราจะเอาในส่วนของ ชาลอตก็จะตาย แต่ว่าจักรพรรดิเวทมนต์ก็น่าโดนนะ เอา นี่ละกันชาลอตนะ ให้มันจบๆไป ปิ้วอู้หูดับนะฮะ ดับอนาถเลยนะ แล้วก็ได้เดินเพิ่ม ตีจักรพรรดิไป ปิ้วติดมึนงงเรียบร้อยฮะไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นนะ จริงๆ ถ้าแม่มดเปิดก่อนจะดีมากๆ เพราะแม่มดจะใช้ skill 2แล้วพอยามิมาถึง turn ยามิก็ใช้ skill 2ซ้ำนะคะ มันจะได้ stun แล้วฝั่งตรงข้ามก็คือเสีย turn ทั้ง turn ไปเลยนะ แต่นะคะ แม่มดเจอะไม่รู้จะต้องปั้นยังไงเว้ยคือเหมือนกับ stat เริ่มต้นของแม่มดมา มันตัว speed มันต่ำกว่าตัว DPS ของเจนะ เจก็เลยปั้นแบบยากๆนิดนึง แต่ว่าถ้าเจถอด DPS ออกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของ speed เข้ามานะ ไม่ว่าจะเป็นวันทอนนะคะ หรือว่าฟินแลนด์เนี่ย ก็น่าจะเป็นเซต combo แบบรถดับเพลิงเนี่ยได้ยอดเยี่ยมกว่านี้นะ แต่ว่าเจเน้นแบบโถม damage นะ ให้ทีมมันจบเร็วนั่นเองนะ จริงๆ ใครไม่เน้นจบเร็วเหมือนเจก็ใส่แบบsupport เข้ามาสักตัวก็น่าจะดีเหมือนกัน อ่ะ แล้วเจก็จะตีธรรมดาไปนะจักรพรรดิเวทมนต์จิ้วจิ้วเรียบร้อย มาแม่มดเราใช้ skill 2ชึบ ติด debuff นะรัวๆนะ โอ้โห โดนเผา ยิ่งเลือดเยอะเท่าไหร่ยิ่งเผาแรงเท่านั้นนะทุกคนโนเอล โนเอลโดนเผาฮะ มา โอ้โห ลาเดสโดนเผา มากลางเกาะนะฮะ ฝั่งตรงข้ามกลางเกาะมาแล้วนะ แล้วก็ในส่วนของฝั่งเราเนี่ยก็ จะตีโนเอลแล้วกัน โนเอลจะได้ stun ปิ้ว เรียบร้อย เอ๊ะทำไมไม่ stun วะ ไม่เป็นไร เราใช้ skill 2น่าจะ stun โนเอลได้ แต่ตัวที่เหลือเหมือนจะ debuff ไม่มีแล้วมั้ง ชึบ ไหนดู เอ๊ะทำไมโนเอลไม่ stun แสดงว่ามันมีกัน debuff อยู่แน่เลย ตัวไหนให้กัน debuff อย่าบอกว่าลาเดสให้ หรือจะเป็นอีกตัวที่เราแพ้ทางกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา ไม่เป็นไรเรายังมี damage เผาไหม้อยู่นะฮะ เผาไหม้เราค่อนข้างแรงเหมือนกัน เหลือแต่แท้งแหละ แท้งเราเผามันจัดนะฮะ ยืนเฉยๆเลือดก็ลดได้นะ โอ้โห เผาโคตรอย่างแรงนะทุกคน มาใช้ skill 2ตีไป ฟิวติดเผาไหม้นะฮะ ชอบมากเลยเวลามองดูเลือดมันลดเป็นคืบเนี่ยสะใจนะ อ่ะ ตีธรรมดายามิ โอ้โห แรงมาก ยามิแบบแรงมากนะทุกคน ตีแบบเลือดหาย เรียบร้อยฮะสำหรับทีมนี้ ต้าน damage รถดับเพลิงเราไม่อยู่นะ ใครมีรถดับเพลิงเรียกให้ที ทีมเผาไหม้ฝั่งนี้มันแรง มาขอดู stat รวมซะหน่อย DPS MVP เราเป็นฟาน่าไปนะ แล้วก็เป็นยามินะ แล้วก็แม็กนาตามลำดับนะ ประมาณนี้อ่ะ ก็นี่นะเป็นตัวอย่างทีมรถดับเพลิงนะคะ ทีมที่จีคิดขึ้นมาเองเลยแบบสดๆร้อนๆนะคะ ก็ใครที่ตั้งตารอว่าจะเล่นทีมเผาไหม้เนี่ยก็เซตนี้ได้เลยนะ ตอนนี้เซตนี้น่าจะเป็นทีมเผาไหม้ที่เผาแรงที่สุดในเกมแล้วมั้ง หรือว่าตู้ซีซั่นถัดไปเฟอร์เกอร์ออนนะคะ ใครอยากปั้นนะคะ ใครตัวรักลูกรักตัวอวยก็เอามาใส่ได้นะ เพราะว่าตัวสายเผาเนี่ยมันต้องเก็บหลายๆตัวเนาะ เพราะว่าเผื่อเล่นแบบหลายๆทีมนั่นเองอ่ะประมาณนี้ทุกคน ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะได้ความสนุกสนานนะคะ หรือว่า trick เล็กๆน้อยๆไปจากคลิปนี้แล้วกันเนาะ เป็นการวางแผนนะคะสำหรับใครที่อยากเล่นทีมเผาไหม้ก็สามารถจัดตามเซตนี้ได้เลยนะ แล้วก็เอาไปดูด้วยว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มนะสำหรับเซตเผาไหม้แบบนี้นะ หรือว่าจะเล่นเซตแบบ meta ทั่วไปปกติที่คนเขาเล่นกันเนี่ย ก็สามารถเล่นได้เลยตามที่ทุกคนชอบนะ มันไม่มีผิดมีถูกนะคะ อยากเล่นทีมไหนก็เล่นตามที่เราสบายใจเลยนั่นเองอ่ะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ดูคลิปกันมาจนถึงตอนนี้ไงชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ มื้ออื่นมื้อหือเจอ อาย